สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสาม นะคะ เขาให้เด็กๆแสดงการหารโดยการหารยาวค่ะ ข้อนี้เขาไม่ได้เติมให้เราว่าอะไรเป็นตัวตั้ง อะไรเป็นตัวหาร อ่า เรามาทบทวนก่อนค่ะ เราจะเรียก เก้าสิบเก้า ว่าตัวตั้ง ซึ่งจะอยู่ข้างในเครื่องหมาย และเราจะเรียก เก้า ว่าเป็นตัวหาร ซึ่งจะอยู่ด้านนอกนั่นเองค่ะอันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องดูสูตรคูณแม่ เก้า ค่ะ เก้า คูณอะไรได้ เก้า เวลาหนูดูนะคะ หนูจะเริ่มหารจากหลักสิบค่ะ เก้า คูณอะไรได้ เก้า เก้า คูณหนึ่ง ได้ เก้า เขียน หนึ่ง ไว้ข้างบน เขียน เก้า ไว้ข้างล่าง จากนั้นลบกันค่ะ เก้า ลบ เก้า ได้ ศูนย์ ต่อไป เก้า ตัวข้างหลังหลักหน่วยดึงเขาลงมาข้างล่างค่ะ ดูสูตรคูณแม่ เก้า เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เก้า คูณอะไรได้ เก้า เก้า คูณหนึ่ง ก็ได้ เก้า เขียน หนึ่ง ไว้ข้างบน เขียน เก้า ไว้ข้างล่าง จากนั้นลบกัน เก้า ลบ เก้า ก็เหลือ ศูนย์ คำตอบข้อนี้คือ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆตรวจคำตอบ เด็กๆจะต้องนำ เก้า มาคูณกับอะไรคะ ถึงจะได้ เก้าสิบเก้า เก้า ก็ต้องคูณกับ สิบเอ็ด ค่ะ อ่า มาตั้งคูณเลยนะคะ สิบเอ็ด คูณ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง ได้ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง ก็ได้ เก้า เป็น เก้าสิบเก้า ค่ะ อ่า คุณครูจะทบทวนให้นะคะ สำหรับเด็กๆที่อาจจะลืมวิธีการตรวจคำตอบ เวลาตรวจคำตอบ หนูจะต้องนำตัวหารในข้อนี้ก็คือเลข เก้า มาคูณกับผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คือเลข สิบเอ็ด ทีนี้ถ้าตัวหารคูณกับผลลัพธ์แล้วมันได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้หนูก็หารเลขถูกค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สอง โจทย์เขาบอกว่า หกสิบแปด หารด้วย สี่ หกสิบแปด เป็นตัวตั้งจะอยู่ข้างในเครื่องหมายค่ะ สี่ เป็นตัวหารจะอยู่ที่ด้านนอก อันดับแรกเด็กๆต้องดูสูตรคูณแม่สี่ เราจะเริ่มหารจากหลักสิบค่ะเด็กๆ อ่า สี่ คูณอะไรได้ หก ไม่มี มีแต่ สี่ คูณกับ หนึ่ง ได้ สี่ เติม หนึ่ง ไว้ข้างบน เติม สี่ ไว้ข้างล่าง จากนั้นลบกัน หก ลบกับ สี่ ได้ สอง ค่ะ จากนั้นหลักหน่วยที่เป็นตัวตั้งเนี่ยคือเลข แปด ดึงเขาลงมา ดูสูตรคูณแม่สี่เหมือนเดิมค่ะ สี่ คูณอะไรได้ ยี่ส สิบแปด สี่ คูณกับ เจ็ด ค่ะ ได้ ยี่สิบแปด เติม เจ็ด ไว้ด้านบน เติม ยี่สิบแปด ไว้ด้านล่าง จากนั้นลบกันค่ะเด็กๆ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบแปด ได้ ศูนย์ อ่า ข้อนี้เด็กๆก็ได้คำตอบแล้ว คำตอบจะอยู่ด้านบนนะคะ คำตอบข้อนี้คือ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เวลาตรวจคำตอบ นำตัวหารก็คือ สี่ มาคูณกับผลลัพธ์ก็คือ สิบเจ็ด อ่า ตั้งคูณด้านข้างค่ะ สิบเจ็ด คูณ สี่ สี่ คูณ เจ็ด ได้ ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง สี่ คูณกับ หนึ่ง ได้ สี่ บวกกับ สอง เป็น หก ได้ หกสิบแปด ซึ่งตรงกับตัวตั้ง ข้อนี้เด็กๆก็ตอบถูกต้องค่ะ ดูข้อที่สามนะคะ เก้าสิบ หารด้วย ห้า เก้าสิบ เป็นตัวตั้ง จะอยู่ด้านในเครื่องหมายค่ะ ห้า เป็นตัวหาร จะอยู่ด้านนอก อันดับแรกดูสูตรคูณแม่ห้า หลักแรกที่ต้องดูคือหลักสิบ ห้า คูณอะไรได้ เก้า ไม่มี มีแต่ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า เติม ห้า อยู่ข้างล่าง จากนั้นลบกันค่ะ เก้า ลบกับ ห้า ได้ สี่ ศูนย์ ข้างหลัง ดึงเขาลงมาข้างล่าง ดูสูตรคูณแม่ห้าเหมือนเดิม ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบ ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ ค่ะ เติม สี่สิบ อีกครั้งข้างล่าง จากนั้นลบกัน สี่สิบ ลบ สี่สิบ ได้ ศูนย์ ค่ะ คำตอบก็คือ สิบแปด นั่นเอง เวลาเด็กๆตรวจคำตอบนะคะ หนูจะต้องนำตัวหารก็คือ ห้า ไปคูณกับผลลัพธ์ก็คือ สิบแปด ถ้ามันได้เท่ากับ เก้าสิบ เด็กๆก็หารถูกมาตั้งข้างๆค่ะ สิบแปด คูณ ห้า ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สี่ ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า บวกตัวทด สี่ เป็น เก้า ได้ตรงกันกับตัวตั้ง เก้าสิบ ข้อนี้ สิบแปด ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ สี่ ข้อสุดท้าย โจทย์เขาบอกว่า แปดสิบ หาร แปด แปดสิบ เป็นตัวตั้ง เอาไว้ข้างใน แปด เป็นตัวหารเอาไว้ด้านนอก อันดับแรกดูสูตรคูณแม่ แปด และดูตัวแรกคือหลักสิบ แปด คูณอะไรได้ แปด แปด คูณกับ หนึ่ง ได้ แปด เติม หนึ่ง ไว้ด้านบน เติม แปด ไว้ด้านล่าง แปด ลบ แปด ได้ ศูนย์ อ่า ศูนย์ในหลักหน่วย ดึงเขาลงมาข้างล่างค่ะ ทีนี้มาดูว่า แปด คูณอะไรได้ ศูนย์ แปดก็ต้องคูณกับ ศูนย์ ฉะนั้นเราก็เลยเติม ศูนย์ อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เติมข้างล่าง ลบกันก็เป็น ศูนย์ เหมือนเดิม วิธีคิดง่ายๆ ถ้าผลลัพธ์มันเป็น ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้นะคะ เราก็เติม ศูนย์ เลย อ่า เสร็จแล้วข้อนี้คำตอบคือ สิบ นั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆตรวจคำตอบง่ายๆนิดเดียว เอาตัวหารก็คือเลข แปด มาคูณกับผลลัพธ์ก็คือเลข สิบ ได้เท่าไหร่คะ แปด คูณ หนึ่ง ได้ แปด เติม ศูนย์ อ่า ได้ แปดสิบ พอดี ก็เลย สิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ จบแล้วค่ะ สำหรับเฉลยหน้าที่ สิบสาม ค่ะ